และเขาก็ไม่ค่อยชอบช่างพูดอย่างพวกแก อุ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว รอก่อนจี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Westland Survival นั่นเองนะครับผมเอาตัวรอดนะครับผมในดินแดนคาวบอยนั่นเองนะครับผมแต่วันนี้ก็เป็น อี พี สองแล้วนะครับผม <laughs> ผมห่างหายจาก อี พี แรกนี่โคตรนานเลยนะครับผม เอาละมันให้ผมทำอะไรวะวันนี้เอ่อมุ่งสู่รังปีศาจมีรังปีศาจด้วยเหรอวะแล้วเราต้องเอ่อเรียกว่าไงคือไปทางไหนวะ บอกตรงว่าของผมเต็มแล้วนะตอนนี้ก็อะไรให้ผมซื้ออีกแล้วผมไม่มีตังค์ครับผมยังผมไม่อยากเติมครับผมอะไรวะ อย่างนี้โอเคเดี๋ยวขอดูของในกระเป๋าผมรู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้ผมซื้ออีกเหรอหน้าช่องเมื่อก่อนเหมือนผมซื้อไปแล้วนะจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดเหมือนผมจะซื้อไปแล้วนะคือให้ซื้ออีกเหรออ๋อบวกโบนัสด้วยอะไรนักหนาก็จะขายของอย่างเดียวโอ้ นั่นไงเดี๋ยวค่อยซื้อที่หลังครับผมโอ้ยอย่างว่าจะขายของอ่ะไม่ได้ขายของอยู่บ่ได้วันนี้ อันนี้คือต้องอัปเกรดเว้ยเลยคือเราต้องมีไม้แท่งแล้วก็แท่งเหล็กโอ้ยยังเป็นศาสตร์เนาะทำไมมันยุ่งยากอย่างเงี้ย คือมันมีแต่ของจำเป็นนะถ้าผมจะเอาอะไรออกดีปะถ้ากดรีมูฟนี่ก็คือทิ้งเลยนะครับผมก็มันก็ควรเกินไปไหมหน้าที่ไม่พอสำหรับหอกไม้ ยังไงบ้านี้อ๋อเอาเอาไงดีวะอยากสร้างทำไมมันงกจังเลยเกมนี้วะก็งกเกินไปมั้งว่าอยากจะสร้างไหนวะของไม้เก็บของไม่เห็นมีแห้งเลยคือทันทีมีแต่ซื้อกับซื้ออ่ะโอ้ยทำอะไรดีเนี่ยว่าจะทำอะไรดีแล้วเนี่ยเพิ่งเล่นเองนะเนี่ยยังไม่รู้แล้วเนี่ยว่าจะทำอะไรผมอยากได้กล่องอ่ะมีไหมวะอันนี้ไงเอ๊ะตรงนี้นี่เอง เออโอเคเก็บทั้งหมดเลยเออเฮ้ยอันนี้อะไรวะไม่ธรรมดาระดับหนึ่งการป้องกันยี่สิบสองความทนทานหนึ่งร้อยแปดสิบความเร็วในการโจมตีบวกหนึ่งนั่นนะไม่ได้วือหวาบ้าบอคอแตกอะไรอะไรออกดีวะอันนี้คือน้ำยาป้าเชงปะแล้วก้อนพวกนี้คงไม่จำเป็นมั้งผมว่าเฮ้ยแม่งกันทางผมเลยวันนี้ไงผมเข้าได้เนาะเก็บทั้งหมดเลยแล้วก็ออกมาโอเคครับผมมีมีศัตรูอาหารแล้วตอนนี้เราแล้วเราต้องไปทางไหนวะทางไหนดีอ้อยมาขายหมาขายหมาแพงเกินอ่ะอุ้ยอันนี้คืออีอย่างวันนี้คือเหมือนผมจะมีเยอะแล้วนะอันนี้ผ้าพันแผลขอเป็นผ้าพันแผลละกันเจ็ดวันไว้แล้วมันจะหายไปนี่หอกแดงลองกองแกงไว้นี่ช่องเก็บของต้องซื้อแล้วแหละแต่คราวหน้าละกันฟันเอาเด้อวันนี้ผมจะซื้อ <laughs> ไหนวะเป็นอันนี้หนึ่งเก้าเก้าไม่เอาไม่เอาลดอีกลดอีกดิอ่าไหนว่าอยู่ไหนมันอยู่ใส่วะฮะไอที่บอกอ่าให้เราไปทำนะมันอยู่ใส่วะบางปีศาจแล้วมันอยู่ใส่อ่ะเออป่าเสื่อมโทรมป่าเสื่อมโทรมปะอ่ามุ่งสู่รังปีศาจมันอยู่ใส่รังปีศาจนะรอจนกว่ามอรีจะกลับมาเอามึงไปมอรีฮะไปใส่ไปลิ้นทางไหนวะจะสร้างเอาอะไรนักหนาวันนี้มอรีรอจนกว่ามอรีจะกลับมาว่าโอ้นี่ไงมอรีอยู่ตรงนี้นี่เองก็ เอ้ยฉันกลับมาแล้วและไม่ได้มีแค่สมุนไพรนะเอ๊ะเข้าใจแล้วไม่ได้มาตัวเปล่านะมีสมุนไพรมาด้วยแถมยังมีไม้หินและก็ของมากมายเลยดูสิขอเชิญรู้จักเพื่อนใหม่ของฉันฉันได้พบกับชนพื้นเมืองจากเผ่าทางเหนือเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็เขาตัดสินใจที่จะช่วยจัดหาเสบียงให้เรานะชาแมนของพวกเขาบอกว่าฉันมีพรพิเศษน่าทึ่งไปเลยใช่ไหมล่ะ เอครับผมแล้วเอมอลลี่จะให้เราทำอะไรเนี่ยมุ่งสู่รังปีศาจพูดคุยกับมอลลี่เออไปไปไปมอลลี่มอลลี่เราเราจะไปกับจัดปีศาจยังไงสนทนากันเสร็จยังไปจ้าน้องมอลลี่ตั้งผ้าพันแผลเอาจังไหนวะมาตรงนี้ใช่ไหมนี่เอาผ้าพันแผลโอเคเสร็จแล้วก็นำไปให้มอลลี่ใช่ไหมไปดูสิว้าวคุณดูเหมือนผู้ช่วยในอำเภอตัวจริงเลยโอเคครับผมตาม quest ไปครับผมมุ่งหน้าสู่รังปีศาจเออไม่ไปกับผมด้วยเจ๊มอลลี่จริงเลยครับผมไม่ต้องเดินเดินกว่าจะถึงไม่รู้ว่าชาติไหนนะหน้าสู่รังปีศาจ ค้นหารังของบูชเชอรี่สู้กับบูชเชอร์ วันนี้ผมสู้กับหมาก่อนเฮ้ยหมาตุยไปแล้วไงครับผม โอ้ยช่วยช่วยช่วยเฮ้ย เรียบร้อย เอาทั้งหมดแม่งมีแต่เชือกว่าหมอนี่มีแต่เชือกเฮ้ย เรียบร้อย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนี่เรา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 ถึกเราถึกเราอ่านี่ไงอยู่ตรงนี้ไปไหนปะเนี่ย เออสักคนโอ้ย คุยกันก่อนดิเอานี่ไงเออฉันเหนื่อยกับการรอคอยฮีโร่เหลือเกินเลดี้มิสติกงั้นเหรอเพื่อนๆเรียกฉันว่าซาร่านะ มา เฮ้ย เอ้า ตายครับผมพวกนี้ ดีไม่ว่าดีมาหาเรื่องผมรุมเรียบร้อยของมันมาทุกคน ฮู้สวัสดี เอ้า จะตายแล้วนะเนี่ยเอ้า นี่เข้ามาตรงนี้ โอ้ว่าไง สอบถามริกนี่ อาเยโกไป เรียบร้อย ข้ามาครับผมก่อนกลับแคมป์ไปช่วยน้องสาวของเรา หยิบเอาของเล็กๆน้อยๆกลับบ้านไปตามหามอลลี่มอลลี่อยู่สายวะ เอ้ยมอลลี่อยู่ไหนตามหามอลลี่แต่ของผมเต็มแล้วเดี๋ยวผมเอาของไว้ในบ้านก่อนนะครับผมเกมนี้มันยากอย่างหนึ่งนะครับผมเปลืองพลังงานโคตรๆถ้าเราแบบกดวิ่งคุยกันเลยไหมเดินใช้เวลาโอ้ยเบยเกยตายเดินใช้เวลานานขนาดนี้เลยโอ้ยี่สิบกว่านาทีใครบ้าจะรอไหววะผมคนหนึ่งที่รอไม่ไหวอะถ้าเล่นเกมนี้เกินไปถึงระดับสามสิบและภารกิจของนักธรรมชาติวิทยาเพื่อสร้างบ้านสัตว์เลี้ยงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อถามอยู่ตรงนี้เหรอลิกฟอร์ดเอาละให้ทำไงวะไหนวะโต๊ะทำปืนนี่ไง มันไม่ตันเหรอวะ โอเค ก็จะได้เนาะ ผ่านไม้อีกอันนึง ไปทำปืนครับผมทำปืนทำปืน ตั้งโอเค เสร็จ ครับ ไปต่อ ไปพบกับคนเลี้ยงม้า โอ้เคสบ้าบอคอแตกกว่าแบบจะเสร็จจะสิ้น ก็กินเวลานานเกินนะครับผม ผมเก็บของก่อนนะ ไป เวทบ้าบอคอแตก ไม่ธรรมดา เวลานานมากกว่าจะทำอะไรเสร็จอะ แต่ละอย่างอะ เอานี่ไงมาทางนี้เนาะ แล้วจำไว้ด้วยว่าแกต้องจ่ายเงินตรงเวลานะเอ๊ะฉันใส่เกลือกฉันใส่เกลือกให้ม้าของคุณฟรีเนี่ยนะให้ตายเถอะนั่นเป็นเหตุผลที่แกยังมีชีวิตอยู่ไงล่ะเอามาทันเวลาพอดีเลยเราเดี๋ยวเราต้องคุยกันสักหน่อยนะฉันไม่คุยฉันคุยไม่ค่อยเก่งด้วยสิปกติคุณโครมักจะพูดแทนฉันและเขาก็ไม่ค่อยชอบพวกช่างพูดช่างพูดอย่างพวกแก อุ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว รอก่อนสิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ป้า เดินแบบโอ้บอสมันเปล่าวะ